วันนี้เราจะทำกุ้งถังกันนะครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกกุ้งถังได้ยังไงนะครับ จะทำดูนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงเป็นเครื่องเทศนะครับ มีอยู่ห้าขวด แบบสีเขียว2แบบสีชมพู2แล้วก็แบบ ตัวนี้น่าจะเป็นคล้ายๆพริกนะ เราลงหม้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องเทศหอม กุ่นเลยนะครับนี่ หอมมาก วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็คือจะมี กุ้งนึ่ง ปูนึ่งปลาหมึกนึ่งนะครับ เราจะมาคลุกเคล้าใส่กระทะ เดี๋ยวเรานึ่งปูกันก่อน นึ่งกุ้ง นึ่งปลาหมึกเสร็จแล้วเราจะมาคลุกเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทุกคน ใจเย็นๆนะครับได้ดูแน่นอนวันนี้แล้วก็จะได้ชิมได้กินด้วยกันด้วย เขาเรียกว่ากุ้งถังกุ้งถังรอดูหน้าตามเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเคโอเครอติดตามรอติดตาม อันดับแรกเราก็จะตั้งกระทะก่อนนะครับกระทะ กระทะใหญ่นะกระทะเบอร์80นะครับ กระทะเบอร์80นะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ดูแบบนี้เหมือนเล็กนะครับอ้าว นี่คือกระทะเราครับ เดี๋ยวไอ้ กุ๊กเราก็จะ เริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับรอดูนะครับทุกคน
ความแน่นอนเออที่อันนั้น
ตอนนี้กุ๊กกำลังจะลงมือแล้วนะครับ
เอาไหนก่อน
ลงมือลงเท้า
แค่ยกอันนี้ขึ้นก่อน ฮะ ยกอันนี้ขึ้นก่อนมองบ่เห็น
นี่บอก
ยกขึ้นก่อนเขาทดสอบว่ากลัวไฟไม่ติด
วางเลยเนาะ
ไฟติดแล้ว
เอาอันนี้ลงไป
ที่กิ่งหอด
เอาน้ำลงใช่ไหม
เอาน้ำลงไปคลุกเลยพี่ เราพูดตั้งแต่กระทะให้พี่เราก็ไปตักกระทะให้พี่ชิมก่อน
แล้วก็
แล้วเราจะไม่ร้อนเหรอ
เอาเท น้ำปรุงน้ำซอสปรุงที่เราปรุงเสร็จแล้วนี่ลงไปในกระทะเบอร์80เส้นผ่าศูนย์กลางให้80นั่นจบ เส้นผ่าศูนย์กลาง80
โอ้ มาก
ฝีมือไม่ต้องห่วงของคุณแม่
เลยอะทำไมหนูไม่ได้กินหมกปลา
เขาไม่ให้กินหรอกให้เป็นสะใภ้น่ะ
งงมาก งงมาก
เขาทำแค่หมกเดียวกินคนเดียว
โอ้ ร้อนแรงนะเนี่ย
บุบบุบเลยเหรอ
ต้องเบาไหม
ขนาดมัน
ฮะต้องเบาไปไหมไม่
ไม่ต้องเบาครับเพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะลูก
เอาลงเลย
เอาลงเลยเหรอ
อ้าวลงเลย เลย
โลด
อ้าวเอา
ลงหมดเลยเนาะ
ลงมาเลย
กุ้งนึ่งแล้วก็ปูนึ่งลงแล้วนะครับ
อู้
โอ้โห
อู้เลี้ยงคนเบิดหมู่บ้านเลย
อ้าวต่อไปลงกุ้งครับ
เดี๋ยว
กุ้งลงก่อนลงพร้อมกันไหมครับ
เอาลงไหม
เลยค่ะ
มันจะได้คนทีเดียวครับอ้าวลงกุ้งครับ
หนึ่งสอง
เหลือแต่น้ำเต้ากับปูปลานะครับ
เพราะชมพู่มีไอ้นั่นอยู่ข้างหลัง
อ้าว
หนูกะละมังชมพูข้างบนจ้ะ
มีสองอันไหมฮะ มีทัพพีสองอันไหมครับกุ๊ก
ทัพพีข้างบน
ทัพพีข้างบนโอ้นี่ไง
อันใส่นี่ไปเลยหนู
อ้าวมะเหมียว สองอันลูกคนหนึ่งจับกระทะครับ
อ้าวแล้วก็อันนี้พ่อพูด
เป็นเลิกลักไม่ไหว
อ้าวอันนี้
มันฝรั่ง
มันฝรั่งครับหรือว่ามันเทมันฝรั่งจริง
จับกระทะ
กับอะไร
ๆจับกระทะให้หน่อยครับ
มันฝรั่งกับอะไรพ่อ
กับข้าวโพดสาลีหมักซิลี่ อ้าวคนลงไปครับกลุก นี่แหละเขาเรียกว่าการทำกุ้งถังนะครับเราเอาถังไหนมาใส่ครับน้องแนน
เออ
มีถังไหม ไม่มีเหรอ
ต้องไปถาม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเยอะเลยน้ำจิ้มอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามันต้องเอาทัพพีเนาะไม่ต้องเอาตะหลิวตะหลิวมันนี่ คนเยอะๆคนเยอะๆนี่นะวิธีทำนะครับ สั่งตรงมา จากกรุงเทพนะครับกุ๊กเรานี่ เพราะว่าถ้าจะขี่รถทัวร์มานี่ กุ้งหมึกนี่เน่าครับต้องขี่เครื่องบินมาครับ มันจะได้สดๆนะครับอ้าวควักไปควักมา เหลืออะไรครับมีหอมมีอะไรใส่ไหมทีนี้ไม่มีแล้วเหลือแต่
เรียบร้อย
เดี๋ยวรับประทาน
จัดลงจานแล้วก็รับประทานเนาะ นี่แหละคือกั้งถุงกุ้งถังนะครับ หมึกถัง โอ้บางโอขนาดเลยพี่น้องเนาะ
เสียงเสียง
แบบแก้วเลย
เสียงเดือด
โอ้ใครบ่เคยกินมากินกัน
กำลังดีเลยซอส
ถ้าเป็นเมืองจีนเขาเรียกหมึกมาล่ากุ้งมาล่าแล้วมัน เนาะทำเป็นนะนี่ทางนี้ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่
ซอสอยู่ข้างล่างต้องใช้ตะหลิวไหมคะพ่อเนาะ
ตะหลิวก็ดีตะหลิวอยู่เจ๊ไหนล่ะชม
ก็หลิวมีแต่อันเล็กอะ
แอน เดี๋ยวชมพู่เอาเดี๋ยวพี่ทำให้
อย่าเพิ่งคว่ำนะครับอย่าเพิ่งคว่ำนะครับกินซะก่อน กินได้ก่อนอย่าเพิ่งคว่ำนะครับ โอ้โห น่ากินไหมครับทุกคนน่ากินไหมครับทุกคน ได้ตอนนั้นก็ได้ น่ากินนะครับทุกคนสุดยอดเลย
เอาก็ได้
อ้าวเสร็จแล้วเนาะคนให้ทั่วแล้วก็เสร็จแล้วก็จัดใส่จานโอเคนะครับทุกคนไปกินที่โต๊ะนะครับตอนนี้ก็ น้ำลายเหยแล้วน้ำลายหยดแล้ว
ปูเชื่อ
แบบแก้วแบบแก้ว นี่น้ำซอสอยู่นี่เต็มเลย
เดี๋ยวไปกองเชอรี่เราก็เลย
น่าจะยังไม่หลับได้
อ้าวทุกคนจะได้กินด้วยกันเด้อบัดนี้เด้อใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เรา จัดจานนะครับตอนนี้เพิ่งได้3จานนะครับ จัดใส่จานมา เพิ่งได้3จานนะครับทุกคน จานใหญ่ก็มีกำลังจะตามมานะครับมากินด้วยกันนะวันนี้กินกุ้งถังครับหมึกถังปูถังนะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด จานนี้ใหญ่ที่สุดนะครับจานนี้ใหญ่มาก มากินด้วยกันนะครับ ต่อไปเราก็ลงมือกันนะครับกุ้งถังนะครับ เราต้องเตรียมถุงมือหรือว่าเตรียมไม้จิ้มฟันไหมเนี่ย เตรียมน้ำไหมนี่น่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะเนี่ย ทุกคนเอ้ยพี่น้องไปบ่เคยกินมาซิมมึงแล้วบัดนี้กุ้งถังกุ้งถัง แบบใหญ่ สั่งกุกมาจากกรุงเทพก็มาเฮ็ดให้กิน ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ต่อไปจะสาธิตการกินกุ้งถังนะครับ กินก่อนอ๋อต้องใช้ถุงมือก่อนเหรอครับ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเนาะแต่ว่ามีผักแก้ม มาเด้อทุกคนเด้อมากินกุ้งถังเด้อบัดเนี่ย ของผมไม่มืดนะฝั่งนี้สว่างมากเลย สว่างมากเลย ใส่ถุงมือก่อนนะครับจะกินกุ้งถัง ตัวนี้ใส่ เปลือก โอ้ตัวนี้เสร็จแล้วตรงนี้ดีกว่า มีผักแก้มด้วยเนาะ มีผักแก้มด้วย อันดับแรกเราต้องชิม เราจะชิมกุ้งถังก็ต้องชิมกุ้งก่อนนะครับ วันนี้เราใช้กุ้งแชบ๊วยนะครับเนี่ย กุ้งทะเล แต่มันนิ่มดีนะ ว่าจะแกะ เอาแต่หางออกก็พอเนาะ กินเลย เข้าท่าเข้าท่าอร่อยครับ แก้มถั่วฝักยาวนะครับ ต่อไปเราจะ ชิมปูม้าครับ ปูม้าปูม้า เมื่อกี้กินกุ้งไปแล้ว ปูม้า ปูม้าช่วงนี้ยังไม่มีไข่เยอะนะไข่นิดเดียว ปูม้า กินแบบนี้เลยนะครับ
เอาน้ำอะไร
โอ้ อร่อยจริงๆ เชิญครับท่าน เดี๋ยวผมกินโชว์ก่อนแป๊บหนึ่ง ทีเดียวหมดเลย ปูม้าก็อร่อยนะครับ เหลือหมึกนะครับ เหลือหมึกเหลือหมึก นี่หมึกครับ หมึกกินโอเลยนะครับหมึก
ปูไม่มีน้ำตาลแบบขวดใหญ่เนาะปลาเนาะ30 บาทเนาะ
มันก็นุ่มนวลนะครับ
ของ
ขึ้นจมูกเลย
บิวตี้บอก
เป็นกุ้งถังจะเลอะต้องใส่ถุงมือครับ
น้ำแข็งมีบ่ปลา ไม่เอาอีกเนาะ
ลองอีกตัว ลองอีกครึ่งตัวครับ ลองปูอีกครึ่งตัวนะครับทุกคน ลองปูอีกครึ่งตัว ปูม้ามีไข่นิดนึงครับ
ไหน
ลุยแล้วครับปูม้านะครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดสุดยอด กินไม่หมดหรอกครับเดี๋ยว นี่อีก4-5 จาน เดี๋ยวจะเรียกลูกๆมากินช่วยกัน กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ กิน กุ้งก็อร่อยปูก็อร่อย กินหมึกไปแล้วชิ้นหนึ่ง
นอนหรือยัง
เดี๋ยวหาหมึกก่อน
จะบ่ายสาม
ได้หนวดหมึกแล้วเจอหนวดหมึกแล้ว อร่อยมากเลย สุดยอดสุดยอด มากินด้วยกันนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ก็แรกกินกุ้งถังครับ กุ้งถังปูถังหมึกถัง หมึกไปสองแล้วขออีกครั้งหนึ่งหมึก สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวค่อยกิน หลานน้อยอยากกินด้วย สุดยอดเลยนะครับ ปูม้าถังครับ ลองปูอีกชิ้น
โอ้ทีมงานแอดมินคือได้กินเร็ว
เปิดไฟให้พอ
สุดยอดสุดยอด
ข้าไปเลย
รอดูรอบหน้านะครับ ถ้าปู่หลาวจะ กินอะไร รอบนี้ กินกุ้งถังครับรอบหน้าจะกินอย่างอื่นถังนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าส่งท้ายด้วยปูนะครับ1 ชิ้น ส่งท้ายด้วยปู1 ชิ้นนะครับ โอ้มีอ้อส่วนด้วยเหรอเดี๋ยวผมกินปูอีก1 ชิ้นก่อน
ได้ละสอดแซ่บ
สุดยอด
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับกุ้งถังนะครับดูมือครับกุ้งถัง เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่หลาวด้วยนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ
ซองนี้ต่อกัน
<clears throat>